ดอกเห็ดไหม
เบิ่งแล้วบ่ล่ะ
เอ้
เฮ้ย
ย
โอ้ยนะ
โอ้ยหมูใหญ่นี่แม่
เออเกิดไปเบิดเลยลูก
เฮ้ย
เห็นขาได้หรือยัง
เห็นแล้วพี่น้อง
เออนี่นะ
คุณน่ะแม่นว่าเท่านั้น
อันนี้เห็นแล้วบ่นี่
เห็นแล้วบ่เห็นแล้ว
โอ้เห็นดอกแล้วก่อนดิ
อุ้ยพ่ออยู่ในขี้ดินก็มีเด้อพ่อนี่
เห็นสองดอกกันแหละก่อนหมู่
นี่อยู่ในขี้ดินก็มี
อืมดอกยังไงพี่น้อง
เอ้ยดอกเห็ดเลย
อันนี้ละนี่พี่น้องนะ
เออ
อืมอืมอืม
นี่พี่น้องเห็น เห็นสองดอกนี้เลยเอิ้นเมียมาเบิ่ง
เห็นสองดอกยังเอิ้นเมียยังจมอยู่
เอิ้นเมียมาหาอีกเนาะเมียก็ตาดีเนาะ
นี่นะ
อืม
นี่ดอกหนึง
อืม
เป็นไหน
อืมอีพ่อเบิ่งเห็ดบ่ล่ะ
เป็นไหนบ้างเป็นไหนบ้าง
นี่มันจะพอกันบ่เฮา
เอออีพ่อเบิ่งล่ะ
อู้บักหลายนะ
อืม โอ้มันต้องก็เกิด
เสียกเปียกเลย
นี่เขาเจ้าจอกเบิ่งน่ะมันลงก็
นะ
อืม
ขึ้นโอ้ยเห็ดพี่น้อง
คือมันยางไก่เนาะนางลงเห็นพอดีมัน
โอ้ ยพี่น้องเบิ่งเห็ดพุ่น
อู้ปวดเลยปะ
พุ่น
อืม
พุ่นพุ่น
ขูดขูดขูดเอาเลยเห็นเห็นแต่ไฟมัน
อู้ผงแบบใหญ่เด้อนี่
ดอกใหญ่ดอกพอดีคักกว่า
อือหือนะ
อู้งามหมดเลย ตัวพวกเนาะ
เอ้ยเกิดไปเบิดเลยแม่นั่นเขาเจ้าจอกเบิ่งนั่น
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเกิดอยู่ในหูเขาเจ้าจอกก็เด้อ
ไหนพี่น้องมา
อือโอ้ยคือของงามคักแท้
อืมคือดังเปาะเลย
ฮะดีอยู่พอใจ
ดีดี
นี่นี่สองสองดอก
เพิ่นนั่งเซาเมียโกโซอยู่หั่น
เดี๋ยวมาเห็นสองดอกนี้ว่ะเอิดเมีย
มันก็ย่างเข้าไปโลดแหล้ว
พี่น้อง
ยังไปยังมาพอเฮ็ดซ้ำ
ให้เป็นเจ้าของนี่คนในอย่างนี้แล้วนี่
โอ้ยล่ะ เก็บพอเก็บเก็บโอ้ยพี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเอา
เออหาเราเบิ่งไปทางเขาทางเกิดอะไรพุ่นเนาะ
บูข้างข้างนอกคนนั้นเนาะ
เอ้ยล่ะนี่คือดีแท้บัด
อยู่ปะเยา
ดีตั่ว
สีเข็บขามัน
นี่โอ้ตามันก็เป็นเบิด
สีเข็บหน่อย
มันบ่ได้หลายเฮ็ดจั่งใดนี่เฮ็ด
อืม
มันคันมัน
หมู่ใหม่
พูดอะไรพี่น้อง
จั่งซี้มันก็หลายแหล้วติ
นี่มันสมหมู่ไหมนี่
อืมงูไม่ของเทียแล้วนี่
อื้อ เอ้ยล่ะเขาเจ้าก็สิเห็นจั่งซี้ล่ะ
อืม
เห็นไปเรื่อยบาดมันได้หลายเด้ติ
เอาเขาเจ้าได้ไว้
เอ้ยจั่งซี้ล่ะดอกพี่เห็นว่าหั้น
คือกันละ
อืมหักละหักละ
โอ้ย
อย่างนี้
ข้างในนี่
พู้นๆๆหักเอาเด้อพู้น
พ่อเห็นละพุ่น
หักขวดรถ
ให้พ่อมันโอ้นดิ
เดี๋ยวเราไปเปิดก่อนเราจั่งเก็บเปิดหลายหลายเด้อลูกเด้
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
อ
เห็นไหมพูดอีกอยู่
โอ้ยทำอะไรครับ
มันม่วนทนก็มี
อือฮึมันกำลังพ่นเด้
อืม
โอ้ยเกิดมาเบิดแล้วเนาะเนาะ
คงมีเกิดขึ้นแม่แล้วสินะอดอด
ใช่ป่ะ
เอ้ยดอกงามคักว่าพู้น
โอ้
อดเนาะ
ข้างหลังเจ้าข้างข้างเจ้าคือบ่เจออือผัวกับเมียเห็นก็สิจั่งซี้ล่ะนี่เนาะ
อืม
นี่กับผัวกับเมียกันอะไรเห็นไง
บ่แม่นเขาเจ้าเห็นหวานก็สิ แนวนี้จังว่าเจ้าได้หลายคัก้
เออเพี้ยนหน่อยโอ สองดอกนี่ไหม
ดอกใหญ่คัก
จูคูอยู่เลยคุณอะไรพี่น้องขยันแล้วนะ
อื้อเบิ่งติล่ะ
โอ้โหดครับ
เห็นล่ะ เบิ่งติล่ะเอ้ยโอ้คือหมานแท้
ฮะ
มีแบบไง
อย่าเอิ้นเด้คันสองดอกอย่าเอิ้นให้ยังจมอยู่
เอาก็เอินไม่หาเนาะ
อ้าว
เจ้าตาดีเนาะ
มันน้อยเนาะจักสิเอิ้นมาหยัง
ข่อยแน่มึงข้างก็ได้ข่อยก็เห็นเจ้ามาเจ้า
เจ้าเบิ่งคักแล้วแม่นบ่นี่
เออ
อื้อเบิ่งคักก็นำว่า
อืม
เจ้ามาเจ้าก็เห็นปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลยพี่น้องพี่น้องเอาไรพอคุณแล้ว
อ้วนมึงออก
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อยเรื่อย
อืมบุญละขากสากอยู่ละ
นี่บ่ดอกนี่บ่จังเห็น
เออเห็นท้องรองนี่ด้วยนี่
เอานี้แม่แม่งอันนั้นเอ้ายังสิถือมาใส่หมู่อยู่
นี่เห็นท้องรองนี่ด้วยพี่น้องนี่
เขาเจ้าก็จอกถือหม้องเฮ็ดคักเดะล่ะ
เออเห็นท้องรองนี่ก็เลยเอ็นเมีย
แต่ว่ามันก็บ่ทันได้ขึ้น
โอ้โห
ๆอืมยังขาดอยู่
อื้อก็ไหลดีเด้อเรางามคัก
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่พุ่นน่ะผมซูมไปเบิ่งเลย
อื้องามคักแท้เนาะเฮ็ด
เสียกเพียกอยู่เลย
เอ้ยเบิ่ง
งามพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่ง
เห็นคนบ่หลายมีโอกาสพ้อหมู่ใหม่จั่งซี้ล่ะเรา
เอ
อืมปว้ดแล้วเนาะนี่
ยคือดีคักแท้ฮึ
นี่พี่น้องเห็นบ่
คือดีคักแท้
ดีคักบ่จ้อย
ดีตั่วเฮ็ดงามคัก
อ่า
เก็บบ้านเรา
ฮะ
เราคนหลายๆหาบ่เป็นโลดเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอหน่อย
หือ
ขอถ่ายรูปหน่อย
สิมาหาชุดเทียนชุดเทียนด้วยหานำบ่เป็น
ระวังอันนั้นเด้ออ้วน
โอ้สุดยอดครับฮะ
ระวังเงินเหี่ยเด้อ
พุ่นน่ะเสียกเพียกอยู่เออมึงเอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา
อ้าวยังอยู่ในดินอยู่ว่านเบิดแล้ว
เสียยาวถ่ายรูปแล้ว
เอาบ่อ้วนบ่
หักขวดโลด
อื้อพู้นน่ะ
เสียกเพียกอยู่เสียยาวถ่ายถ่ายรูปแล้ว
ถ่ายรูปก่อนพี่น้องอื้อ
อย่าเต็งเลยนี่สอกเต็งน่ะ
อื้อ ฮะ
สอกเต็งเฮ็ด
เออๆเห็นอยู่เห็นอยู่
พูดแล้วเนาะพูดน่ะ
มีดินก็มีเด้อ
เออขวดอยู่ในขี้ดินยังออกมาอยู่
อืม
ว่าเงาอยู่มีบ่เงิน
ว้ายหักขวดโลดละอยู่ในดินละ
นี่ หาไปทางพู้นล่ะเอออยู่ในดินยังมีอยู่เด้อใส่ขวดลงไป
เจ้า หักขวดโลดอยู่ในดิน
มาเก็บบาด
เอามันอืมเอาสองดอกไม้ก่อนนี่สองดอกไม้
เก็บ เอาดอกมานใส่
นี่เด้ผ้าหมูหวานสองดอกนี่
โอ้นี่ว่ะ
ไปหน้าหมู่
อายหน้าหมู่
สองดอก
เดี๋ยวมาเต็มอุ้มนี่นะแม่น้อยยังกี่ดินเด้
เออ LINE หาเจ๊หญิง
เอาอิหยังแค่สิ
โทรหาเจ๊หญิง
มันมีคลื่นทุกอย่าง
บ่ติดดอกติ
สี่นี่ดอกเว้ย
ติแหน่ติ
บ่ได้เต็มตาเต็มมอง
เออ คุ้มค่าย่างแหน่ติบ่เมื่อยแล้วบาด
อ่าติดเลยเว้ย
ข้อยบ่เมื่อยแล้ว
หนึ่งเหมือนกับหนึ่ง
บ่เมื่อยแล้วบาดเขาเจ้าก็จองถึงหม้องคักเดะล่ะ
เห็นบัดเห็นอยู่ป่ะเจ๊
เห็นเห็ดบ่
ใช่ไหม
อย่าว่าบ่เห็นเถอะเว้ย
แตกบ่
สามสี่
แตกจังแตกจังไดเย็นเบิ่งในเนี่ยนี่แตกแบบใดนี่
คือดอกงามมาก
บ่แน่เจ้แล้วบ่แน่เจ้
สยามเรียน
ปาดอุ้มไม่บ่อีหอย
มึงตีแล้ว เอออ้วนเห็น
ที่เราเปิดขึ้นนะในขี้ดินนี่
อันเศร้าให้เห็นเจ้
อืม
เจ้เบิ่ง
ดอกงามค่ะ
ปวดอะไรวะ
เจ้าว่าผู้ใดเห็นเห็ด
ผู้ใดล่ะเห็นเห็ด
นี่เดี๋ยวผู้เห็นเห็ด นี่เห็นดอกนี่อยู่เปลี่ยนคักเปลี่ยนแน่
โอ้ตะโอด
คันว่าเปลี่ยนก็บ่เห็นมันดอก
เอาบาดซ้ำ
เดี๋ยวเอาเบิ่งเอาเด้อ
เอาบาด
เอา
เห็นใจ
ฮะอุ๊ยพี่น้องเอ้ย
น้าโอดบ่เห็นเห็ด
เออ พี่ว่าพ่อเฮ็ด
เป็นดอกเดียวอยู่ข้างนอก
เห็นกันก็พอเบียร์เที่ยวบ่ล่ะ
เห็นทีเดียวที่แรกคุณ
บ่ เห็นแต่เขาว่าที่แรกพู้น
ดอกแรกพี่น้องดอกแหกแหกมาสองดอก
เห็ดมันอยู่เปียกเอาฝนตกบ่คือว่าคือเป็นเปียก
เออ
เอ้ยตกแต่ว่าฮอดพู้น
โอ้เป็นยังคักหนาว
มันคือบ่ขึ้น
ซุ่มนั่งนอกหนาว
ดึงให้มันขึ้นด้วยล่ะ
นี่
เอ
อือ
อ
มันขาเห็ดกำไว้ไว้
พี่น้องอ้า
เขาเจ้าได้เต็มตามือหน่อย
ผู้ใดบ้านเขาเจ้าบ่
เขาเจ้าเขาเจ้าบ้านเขาเจ้าเก็บอยู่แล้วนั่นล่ะ
บ้านเขาเจ้าผัวกับเมีย
อืมเขาเจ้า เขาเจ้ามาปลูกไว้ไอ้ปลา
เต็มกะตาหมื่นเจ้บ่แม่นกะตาน้อยๆเดะ
อย่าตาเมือนเลย
ได้ใส่ถุงอันกะลีอีก
เออพี่น้องสองดอกแล้ว
พี่ว่า
หมู่ใหญ่บ่ล่ะเจ้าของเห็นนั่น
นะครับนับไปพร้อมกัน
ง่ายเติบอยู่
อัน สี่หาผงอยู่
นับพร้อมกันพี่น้อง
ได้ผงหนึ่งไปแล้วสิบกว่าดอก
ชีดินเขามันพุ่งมัด
ให้เบิ่ง อื้อ
อืมแหงนแหงนงูหมูอีกหน่อย
อืม
โอ้ยอยากเบิ่งคักเนาะพี่ว่า
อีหม่อนเจ้าไข่ละเด้
อืม
เศร้าเนาะจะกิน
ยังก็แซวว่า
นี่ลุยไปตาเดนำไปอยู่ว่ามื้อนี้
โอ้ยทำไมหายาก
โอ้ยอย่ามาเถอะมันอืดโอ้ยพี่น้อง
บ่แม่นอึดคนหลาย
อื
เห็นสองดอกเลยเอิ้นเมียดอกป้า
ม
เห็นสองดอกแรกเลยเอิ้นเมียมาหาจะเห็น
อยากมาอยู่มีอยู่
เนี่ย
อืม
เออเอาเด็กเอาเด็กเอาเด็กได้งามจึงเมือง
อือฮึ
จับลมเลยมัน
อืมเจ๊ยาวคือบ่เมื่อยเนาะ
เลยนะ
อ้าว
เมื่อยแล้วจม
นั่นโทรศัพท์ไปทั่วทีปละบาด
จมแล้วว่าหาดินที่พอวานกับเมื่อยตัวมาเห็นเฮ็ดมาสัตว์ที่พอว่า
ส่งมือวันที
เมื่อยแล้วล่ะเฮาว่าเมื่อยแล้วสูดแล้วเฮาว่า
เขาได้หลายโพด
ผัวกับเมียได้เต็มกระตาเหมือนเนาะเจ๊
ตาเมือน บวกอีกถุงหนึ่งว่า <laughs> ใช่
อืม
ท่านว่าบ่มีเขาเพิ่นได้หลายคักอยู่นะ
บ่ทันได้
อืมเหี่ยวอย่างเดียว
เออเห็นอยู่
บ่ทันได้เห็นเห็ดบ่มื้อนี้เราก็เห็นบ่
เอา
ก็ได้แน่อยู่
ขาด่วน
มันหันห่างๆมันคนหลาย
อืม
เอ้
อ๋อ
ย
ได้เพิ่งแจกหน่อยแล้ว
อีว่าได้หลายเติบแล้วเราเห็นดูอยู่
โอ้ฝนแล้วนะ
อุ้ยล่ะ
ไปจะขั้นละมัน
คอยหาไปนี่บ้านเฮาเนาะ
หาหกขั้น
เออ มันดีแหละมันดีแหละมีอยู่นี่
เออมันก็เกิดอยู่เดะเนาะเฮาบ่เห็นมันซื่อๆ
โอ้ยมันเกิดมันบ่เห็นง่ายปานใดเด้เห็ดดอกซ้ำนี่
มันเย็น
บ่เห็นแหล้ว
หมูใหม่
คันบ่อยู่มันเปลี่ยนบ่เห็นเด้อน่ะ
จอดรถไปไส ป้าวนแม่พันบ่
เขาซอยมาแล้ว
คันคันบ่อยู่แปลนบ่โอ้จังก็บ่เห็น
เขาซอยนี่ล่ะซอยอันเฮาญาติกันพี่ไก่นั่นแหละ
อุ๊ย ปวดเอาออกเขาแน่
เออเอาบอกเลย
จะได้อยู่ฝากทั้งนี้ได้เยอะนี่
คนจังบ่มา
ได้
อืมคนบ่หลาย
บ้านเฮาเขาเจ้าบ่ค่อยมา
อ๋อมแอมสิไปเห็นเห็นอยู่เด่นเนาะ
เราเดี๋ยวนี้พอดี
หมอนั่นแล้วลง
หัวเขามามันก็ได้หลายแล้วเดี๋ยวมันหาเก่ง
เออเออ
เออ
อะเอาได้
โอ้ยดึงบ่ขึ้นพี่น้อง
ซ้ำนี่ล่ะพูดๆ
ดอกหนึ่ง
อืมดึงบ่ขึ้นละ
ไหนพอ
เอ้ยาจักอัดทายปลายไม้หมู่มึงเฮ็ดหยัง
อย่าเพิ่งหลายแล้ว โอ๊ยจะเป็นอย่าเพิ่งนะเจ้
ใจสิขาดเลยอยู่นี่
ไปต่อห้องเลยล่ะที่ตีนเขาลำโพง
ใจสิขาด แล้วเอ
เจ๊หญิง
้ย
เขาข้างเลยเนาะโอ้จบไปละหมูนี่
เป็นแต่ใจขาดดีแล้วก็ดอกงามๆมึงสิ้
โอ เป็นไรพี่น้อง
เขาเจ้าไหนจะดอกเสียหน่อย
นี่เจ้เบิ่งเฮ็ดเบิดแล้วนี่
เตรียมกับล่นกับตามื่นไหมเอ้ย
หัวกับเมียได้ไหม
บ่มันตายหน่อยดิ
โอ้ผงนี่ละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ยุงลมก็มีเด้อ
สิบเอ็ดดอกแล้วเจ้
ตุ้มรวมก็มีอีก
ยุงลมก็มีเด้อ
โอ้ยผงนี่มีสิบเอ็ดดอก
โอ
มึงเนี่ย้
เอ้ย
หัวเราบ่หัวเรา
อุ้มไม้หามึงคักๆ
มึงขาอันเดียวหน่อย
ดอกงามค่ะเฮ็ด
ขามัน
ผงนี่ขึ้นหน่อยแต่สันมีสองดอก
อืม
เฮ็ดอะไรคือสิปนขึ้นได้บ้าง
เอาขึ้นเลือกเลือกอืม
ดอกก็ได้ดอก
เอ้เหย้ากับป่นเห็ดบ่เป็นหักเนาะ
เออเฮ็ดจั่งใดซั้นล่ะพอต้านขึ้นให้ข้อยได้ล่ะทาง
เอ้า
ให้มันมุยุขึ้นมานะเอ้ามันดึงบ่ได้เดะนี่
เอ้าห่วย
ดอกเหี้ย
อืมหามัน
เคลียร์เคลียร์
เดี๋ยวเด้อ
ที่ฮ้อนเมื่อคืนแกล้งมาเช้าไคแน่
เออ
ให้ละ
เออเซาไปเรื่อยแล้วเนาะ
มันคือเจียวหรอก
หมู่ก็เซาเดะล่ะ
เออ เออ
อืม
เออ
ฝนตกคักแน่บ่
ตกตั้งแต่เช้าแต่มาฮอดอู้ล่ะ
โอ้จบหมดละ
บ่ให้พ่อเวียดเอาเสื้อผ้าใส่กระเป๋าอยู่บ่ไปหนาวในบ้านเรา
บ่หนาวหรอก
เอ้ยมันเช้าตกแล้ว
เหี่ยออกแล้ว
บ่มีแล้วอยู่นี่
เห็นเฮ็ดแล้วเหี่ยออกแล้ว
อืม
เอ
พุ่นน่ะพี่น้อง
แต่ว่างามคักนะ
้ย
เอาเจ้าบ้าน
งัดขึ้นแบบงามเลยพุ่นน่ะ
มื้ออื่นเราไปอีกบ่นี่
เอาเจ้าบ้าน
เออ
เอ้ยเจ้เบิ่งเฮ็ดติล่ะเจ้
เอ
อือพี่น้องเบิ่ง
ปวดใครวะ
ครับ
งามโพดอือพุ่นน่ะพุ่นเบิ่งกี่ล่ะเห็นคืองามกันนะอือ
ลามมาผี
จบพอเนาะ
นายเกิดไปหลายเนาะ
อุ้มนั่นบักลายดอกเดียวหั่น
เห็นอีกจักอัน
สิบกว่าดอกเด้อเอ้าพี่ดอกหนึง
เอ้ามันได้อยู่พาก็ได้
โอ้เวลาเพียวแล้วโอ้
ว้า
โอ
หักบ้องบักลาย
ว้
คุณน่ะ
พี่
ดอกพี่
ว้า
เฮ้ย
มันอยู่ใต้ขี้ดินเนี่ยมาเต็มน้ำมา
ไล่คุณตัวนั้น
โอ้ยไม่ขี้ดินน่ะ
ไปนั่งคุณตัวนั้น
เอ้ย
มันมีอุ้มมันมีกี่หน่อย
เอ้
มันดินนวลมัน
ยพุ่น
คุณน่ะหางมัน
ดินนวล
เอ้ยพี่น้องเบิ่ง อุ
เอ้
ย
อ
พี่น้องเบิ่งสองผงเก้เก้สองผงนี่เก้
เออดอกงามคักละ
เอ้ยอุ้ย
ปวดพวกเนาะ
พี่ว่าเห็นเห็ด
จังซี่แหมเฮ็ดเฮ็ดกระโทไม่หมู่เมืองนำได้แหม
อ้ามันบ่เห็นนี่แหละเก้
โอ้คุณน่ะ
แห้งอยากให้อ่างตัวมันบ่เห็น
เอาเยอะๆถอดถอด
ล้ออันย่างลัด
เอาดึงเอา
ถอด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 
ย่างลัดมาหม้องนี้
นั่นล่ะ
เพิ่น
ตะลอยตอยมาร้อนทางบ่บ่มี
ถอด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 
เอ้ยมันบ่มี
อืม
ท้ายท้ายเอาถอด
จนจมเหรอตัวบางหัน จนสิไห้ละตัวเอ้ยเอ้ย
เออมาอยู่ทางนี้
ไปเศร้ากินน้ำไม่หนีพอดีเหมือนกัน
คนแบบดีวะ
เอ้ยอีพาทุกคนคนมาดีแท้
เศร้ากินน้ำเหลียวพอพอดี
จวด
ที่บ้าหาเฮ็ดให้เห็นลูกให้เก็บบ่
อู้ ที่ว่าเห็นเห็นเพิ่นเห็นกวานหมู่ตั้งว่าเช้าตัวดอกจังซี่ล่ะเอ้ยพี่น้องเบิ่งอุ้ยล่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออเตรียมกำมือแล้ว เอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้สองดอกนี่บาน
ประเทศไทย
แทนใช่
ยังสองดอกนี่บานเจ๊
มามีอีกอยู่ดอก
นี่เนาะนี่ขวดมายังเห็นอยู่นี่
นั่นว่าว่าปวดพออีกนะ
บอกเฮาเดี๋ยวเฮาเฮาเอาแล้วเฮายังกวนเบิ่งเนาะ
ขวดเบิ่งแล้ว
เอาแน่นี่อันนี้เอาแน่นี่นี่
เดี๋ยวเห็นบ่
นั่น
โอ้ยังยังอยู่ตัว
อืม
ยังไงวะ
เอ้ยเจ้าทายไปอีกบ่จ่ายไปไสอีกอู้เจ๊เจ้าทายจังไสอีก
เอาโอ้ยอยากเห็นน้ำหมูเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว
หึ โอ้แม่น
เห็นแล้วว่ะ
มันอยู่ไกลวะ
เออ นั่นละ
นั่นล่ะ
จังจังรถซับเก็บได้อีกบัด
อยากเบิ่งคักแต่เนาะ
เสียยิงอะ
อู้เป็นตามีค่ะอยู่นำหมู่นั่น
เออมันดินนวลครับจังหน่อย
เอาฝากเขาไปผุนนี่พอได้ผงบางใหญ่นึง
เอ้ยดอกเฮ็ดบ่แม่นบ่
ยิบกระดองผมอยู่ในหั่น
เอาขึ้นเออขึ้นอีกให้สูงสูง
อยู่ในนี่
เดี๋ยว
เออพูดน่ะ
อือ
อู้โจพอ
อืออือ
ตาเขาเจ้าพ่อล่ะเป็นตาหมื่นบ่
เออ นี่ก็ได้หลายเติบอยู่
โอ้ยคันพ่อมองละซ้ำนี่สะสองสามมองก็เต็มไปได้ตานั่น้
เฮากับตามือแล้วกันเฮาก็ได้ โอ
เอ้ยนะ
ขาดอกนี่แม่คุณน่ะ
เอ้ยเจ็บเบิ่ง
โอ้
โอ
ถอย้แม่
ยพี่น้องเบิ่ง
พี่น้องพี่น้อง
เบิดคำสิเว้า
โอ้ยอีพ่อเบิ่งวางหันเด่นแล้ววางหันเด่น
มีวะ มีลูกมันบ่
โอ
เออ
เอ้ยพี่น้อง้เบิ่ง
มีลูกมัน
โอ้ยดีคักดีคักดีคักโอ้ยมองเขาเก็บก็บ่ได้กว้างเนี่ยพอละก็ย้อนก็ย้อนมีผัวก็เมียเก็บเนาะ
บ่แล้ว
นี่ล่ะคือหมู่ใหม่ของ
เออ
เฉพาะเขาเจอได้หลายครั้งแล้วเอ
แท้
มวยของแท้
้ยพี่น้องเบิ่ง
อืม
อุ้ยงามคัก
พี่ได้ซุ่มนี่ก็แม่นนี่นี่
นี่ไม่พอกับแม่น
คุณน่ะ
นี่ซุ่มอยู่เทิง
เอ้ยเฮ็ดได้งามคัก
สามสิบอยู่ดอกเนาะประมาณแล้ว
ผลเจ๊เขาอีพอ
เอ้าพี่น้องนะเฮ้ยข้างหน้าเลย
ใส่กระตาเจ๊เย้ากระตาเจ๊เย้า
เจ๊ย่าว่าหันน่ะได้เห็ดเด้
โอ้ได้อยู่ตัว
ฮะ
เออ
เอ้าเสียตา
นี่ก็ตาหมูน่ะเขาก็ได้เห็ดซ้ำนี่เอ้ยพี่น้องเอ้ยดีคักคือดีคักคือดีเนี่ยแท้ผัวเห็นสองดอกอย่าเอิ้นเมียหน้าขั้นสองดอกว่าสันดาผัวบางหัน
ก็ยังว่าเอิ่นมาหาเจ้า
อ้าย
โอ้
ดีคักพี่น้องเบิ่งเอ้ยดีคัก
สุดยอดสุดยอดสุดยอดไปแล้วน้อง
รุ่นนี้แล้วเขาเจ้าได้
นี่ที่เราจะมาให้
ไปหาต่อบัน
ไปไป
หมานแล้วหมานแล้ว